ทุกท่านเคยสงสัยกันไหมครับว่าการปกครองท้องถิ่นนั้นมีหลักการ มีแนวคิด มีทฤษฎียังไง วันนี้ผมจะมาสรุปสั้นๆ ภายใน 5 นาทีให้เพื่อนๆได้เข้าใจกันนะครับ ความหมายของการปกครองท้องถิ่นนั้น สามารถสรุปสาระสำคัญหลักๆ ได้ดังนี้นะครับ อันดับแรกการปกครองของชุมชนนั้น อาจแตกต่างกันบ้างในบางพื้นที่ ตัวอย่างที่เราเห็นได้บ่อยก็คือ การแบ่งเป็นกรุงเทพมหานคร สุขาภิบาล เทศบาล อบจ. อบต. และพัทยา อันดับ 2 นั้น การปกครองท้องถิ่นจะต้องมีอิสระตามความเหมาะสม ไม่เกินขอบเขตหน้าที่ และที่สำคัญถ้าเกินขอบเขตหน้าที่จะทำให้เป็นรัฐอธิปไตยเสียเอง ซึ่งแบบนี้ทำไม่ได้ อันดับ 3 การปกครองท้องถิ่นมีสิทธิ์ในการตรากฎหมายระเบียบข้อบังคับ ได้เช่น เทศบัญญัติ และสามารถกำหนดงบประมาณได้ อันดับ 4 มีองค์กรในการปกครองตนเอง เช่น ฝ่ายบริหารและฝ่ายนิติบัญญัติที่เราคุ้นหูกันมานั่นแหละครับ อันดับ 5 คือการมีส่วนร่วมของประชาชน เพราะประชาชนในท้องถิ่นนั่นแหละครับ คือคนที่รู้ปัญหาภายในมากที่สุด โดยส่วนต่อมาคือองค์ประกอบของท้องถิ่นนั้นสรุปสั้นๆก็คือ มีสถานะตามกฎหมายของประเทศ มีองค์กรนิติบุคคล มีการเลือกตั้งที่จะได้ผู้บริหารและฝ่ายสภา มาบริหารงบประมาณ และทั้งหมดนี้จะถูกกำกับดูแลโดยรัฐ เพื่อจะไม่ให้เกินขอบเขต และต่อมาการปกครองท้องถิ่นนั้น ระบุวัตถุประสงค์ไว้ดังนี้ 1. ช่วยแบ่งเบาภาระของรัฐบาลทางด้านการเงินตัวบุคคล 2. เพื่อตอบสนองต่อความต้องการของประชาชนในท้องถิ่นอย่างแท้จริง 3. เพื่อให้หน่วยการปกครองท้องถิ่นเป็นสถาบันที่ให้การศึกษาการปกครองระบอบประชาธิปไตยแก่ประชาชน จากทั้งหมดนี้เพื่อนๆก็คงเข้าใจความหมายของการปกครองท้องถิ่นแล้วใช่ไหมล่ะครับ งั้นเราจะมาต่อในส่วนของแนวคิดทฤษฎีนั้นเป็นยังไง แนวคิดทฤษฎีนั้นแบ่งออกเป็น 3 ส่วน อันดับแรกคือการรวมอำนาจการปกครอง คือการรวมอำนาจไว้ในราชการส่วนกลาง เช่น กระทรวงทบวงกรม โดยขึ้นต่อกันตามลำดับบังคับบัญชา โดยมีลักษณะสำคัญคือ มีการรวมทหารกับตำรวจขึ้นต่อส่วนกลาง และรวบรวมอำนาจวินิจฉัยไว้ในส่วนกลาง อันดับที่ 2 คือหลักการแบ่งอำนาจ คือการบริหารส่วนกลางได้แบ่งอำนาจลงมาที่ภูมิภาค โดยสามารถตัดสินใจแก้ปัญหาเองได้ตามกรอบนโยบายของรัฐบาลส่วนกลาง โดยมีลักษณะสำคัญคือ มีเจ้าหน้าที่จากส่วนกลางไปประจำตามการปกครองส่วนภูมิภาค เช่น ภาค จังหวัด อำเภอ กิ่งอำเภอ ตำบล หมู่บ้าน และงบประมาณนั้น รัฐส่วนกลางเป็นผู้อนุมัติ อันดับสุดท้ายคือ หลักการกระจายอำนาจ คือรัฐมอบอำนาจบางส่วนให้แก่องค์กรที่ไม่ได้อยู่ในส่วนหนึ่งของการบริหารส่วนกลาง ให้เข้าไปทำบริการสาธารณะ โดยเป็นสิ่งที่ท้องถิ่นสามารถทำให้เป็นนโยบายของตัวเองได้ โดยมีลักษณะสำคัญคือ หน่วยการปกครองท้องถิ่นเหล่านี้เป็นนิติบุคคล และสามารถดูแลงบประมาณของตนเองได้ และไม่ขึ้นต่อส่วนกลาง เราคงเข้าใจเกี่ยวกับทฤษฎีการกระจายอำนาจแล้วใช่ไหมครับ ต่อไปจะเป็นทฤษฎีเกี่ยวกับการปกครองท้องถิ่น ในประวัติศาสตร์ของโลกตะวันตก มีแนวคิดที่แตกต่างกันถึงสามสำนักว่าด้วยประเด็นนี้ สำนักแรกเป็นแนวความคิดของฝ่ายคัดค้านการปกครองตนเองของท้องถิ่น โดยเห็นว่าการปกครองท้องถิ่นนั้นเป็นหลักการที่ขัดขวางระบอบประชาธิปไตยที่มีการเลือกตั้ง สำนักที่สองเห็นว่าหลักการประชาธิปไตยนั้นไม่อาจตอบสนองต่อข้อเรียกร้องของการปกครองท้องถิ่นได้ เพราะการปกครองท้องถิ่นนั้นมีลักษณะคับแคบ เห็นแก่ท้องถิ่นตนเองเป็นหลัก สำนักที่สามเห็นว่าระบอบประชาธิปไตยกับการปกครองท้องถิ่นนั้นเกี่ยวพันกันอย่างยิ่ง ประชาชนต้องมีเสรีภาพ ประชาชนซึ่งเสียภาษีต้องมีสิทธิ์มีเสียงในการบริหารบ้านเมือง
อันถัดมาคือบทบาทการปกครองท้องถิ่นก่อให้เกิดการพัฒนาประชาธิปไตยทั้งระดับชุมชนและระดับประเทศอย่างไร 1. การกระตุ้นการมีส่วนร่วมทางการเมืองของประชาชน 2. ก่อให้เกิดความรับผิดชอบของผู้นำต่อประชาชน 3. การปกครองท้องถิ่นที่เข้มแข็งจะขจัดเผด็จการ 4. เป็นเวทีสร้างนักการเมืองระดับชาติ 5. ประชาธิปไตยเข้มแข็งเริ่มที่ท้องถิ่น ท้องถิ่นจึงมีบทบาทสำคัญในการพัฒนาประชาธิปไตย 6. การเข้าสู่วิถีทางการเมืองของประชาชนเริ่มที่กิจกรรมการเมืองของการปกครองท้องถิ่น
และนี่คือทั้งหมดทั้งมวลที่เราสรุปสาระสำคัญมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ